สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะทำน้ำตกหมูนะคะ นี่ก็เริ่มย่างแล้วนะคะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ น้ำตกหมูค่ะ อาหารเย็นวันนี้ ข้าวก็นึ่งเสร็จแล้วร้อนๆนะคะ อย่าลืมแวะมาทานด้วยกันนะคะ มามามา มาทานด้วยกันค่ะ ก็หมักใส่น้ำมันหอยใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ให้มีรสชาติ ค่ะ ที่จริงก็ไม่ต้องหมัก แต่อันนี้หมักค่ะ จะได้อร่อย จะได้หอม
ข่อยว่ารับงานมาถามว่ามันหูเรื่องบ่มันว่า บ่ฮู้เรื่องกับเรา ถาม ถามมันหูเรื่อง ก่อนรับงาน เวลานั้นข่อยจะจดจะจำเจ้ามาเว้าให้ข่อยฟังข่อยฟัง จำไว้ซอย อันนี้บ่ฮู้เรื่องหยังเลย ถามบ่ฮู้เรื่องเลย มืดตึบเลยเว้ย แล้วข่อยสิรู้จักว่าผู้ใด เว้ามากข่อยเลยบ่ฮู้เลยเขาว่าอยู่บ่ห้องชั้นสี่นั่นน่ะว่าซั่นว่าแม่น มีบ่เราห้องชั้นสี่
ย่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
มีแต่เปิดผู้หาแล้วไป ชั้นห้านะ
ย่างใจร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ค่อยๆย่างไป ใจเย็นๆนะ น้ำมันลง เริ่มลุกแล้วไฟ เดี๋ยวเอาขี้เถ้าใส่ก่อน ขี้เถ้าลงก่อนนะคะ อ่าหมูก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็จะย่างไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเอามา ตั้งไฟอีกรอบ นะคะ เอาไปหั่น ค่ะ อีกสักพักก็ได้แล้วนะคะ
เบาเร็ว
หอม หอมแล้ว หอมแล้วนะคะ หอมมากเลย ยิ่งกระเทียมโดนไฟยิ่งหอม นะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะคะ จะเอาหมูขึ้นแล้ว เดี๋ยวเอาลงใหม่นะคะ ไม่ต้องสุกมาก เดี๋ยวเราจะตั้ง ค่ะ ก็ย่างเสร็จแล้วนะคะ
ก็อย่างเงี้ยอยู่
ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวหั่นก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปตั้งไฟแล้วก็มาปรุงนะคะ รอมาทานด้วยกันนะคะ ผักก็เตรียมแล้วนะคะ ผักเตรียมไว้แล้ว ก็มีมะเขือม่วงนะคะ ค่ะ ข้าวคั่วก็ตำเอง พริกก็ตำเอง ค่ะ เดี๋ยวหั่นก่อนนะคะ ก็มีผัก ผักอะไรเขาเรียก
ผักตูม
มะตูม
อืม
ตูมฝรั่งเหรอ
เออ กำลัง
อ๋อ ตูมฝรั่ง
จับหน้าจะตู
ค่ะ แล้วก็มีสะเดาอยู่ยอดหนึ่งนะคะ สะเดา ผักสะเดานะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะหั่นแล้วนะคะ ค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็มาตั้งไฟแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ น้ำจะได้แดงนะคะ หอมก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ มีทุกอย่างหอม รอให้น้ำเดือดแล้วก็จะเอาขึ้นมาปรุงนะคะ อย่าลืมแวะมาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ทานด้วยกันคนเยอะๆจะได้อร่อยนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ เดือดแล้วนะคะ วันนี้ใช้เตาถ่านนะคะ เตาถ่าน มืดไปหน่อยก็ขออภัยนะคะ เดือดแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวมาปรุงนะคะ อุ้ยร้อน เดี๋ยวปิดก่อน จะปรุงแล้วนะคะ ใส่พริกแล้ว ก็จะใส่ ใส่ชูรส ชูรสนะคะ อ่ะ ไม่พอใจใส่อีกหน่อย แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่อีกหน่อย น้อยไป ใส่น้ำเยอะ เขาชอบน้ำเยอะ น้ำตก น้ำตกมันต้องมีน้ำ งั้นเขาไม่เรียกน้ำตกนะคะ แล้วก็มะนาวลง มะนาว มะนาวลูกครึ่ง เป็นเงาเนาะ ทำไงดี เงาอะไร
เฮ้ยกลางอยู่ อืม
เอออ่า บีบมะนาวใส่ กัน เอาน้ำปลามา
ปลาเป็นหัวสูงใจ
ก็ลดอยู่ข้างล่าง
มันคิด
พอ พอ
อืม
เดี๋ยวเค็ม
ปลานี่ปลาตำหู โอ้ ปลากุ้งเนี่ย ให้ดี
ผักใส่ ผักลงแล้วนะคะ แซ่บแล้ว อร่อยแล้ว มืดก็ขออภัยนะคะ มันเป็นเงา เงาอยู่ข้างบน คนที่ไอ้
อืม งงง
ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่พริกลงไปอีก จับดีๆนะ ตกลงข้างล่างไม่ได้รับประทานนะคะ ไอ้ก็ชิมดูดิ เปรี้ยวยัง อร่อยยัง ขาดอะไร
อืมอืม อืม แล้ว
พอดีแล้ว
อืม มาแล้ว
จะกินนี่เลยจะไปกินบ้าน
นี่แหละ
อาจารย์ ถ้วยจานอยู่นั่นน่ะตัง ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ